สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆ ออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ เรื่องนี้ขอย้ำว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปี แต่ทุกอย่างยังจำได้ดี มันเป็นเรื่องลึกลับ สยอง และโหดมันฮา เนื่องจากอาชีพและตัวของผมเอง ผมรับราชการตำรวจ ยศขณะนั้น ร้อยตำรวจโท เรียกผมว่าหมวดเคน แล้วกันนะครับ เพิ่งเป็นตำรวจใหม่ๆ ได้ไม่กี่ปี และมีแฟนทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง สมมุติว่าเธอชื่อแนน แฟนผมพักอยู่อพาร์ตเมนต์แถวใกล้ๆม.ศรีปทุม ใกล้ๆวัดพระศรีมหาธาตุ บางเขน ผมมักจะแวะไปหาเธออยู่บ่อยๆ ไปเที่ยว ไปทานข้าวกัน มีอยู่วันหนึ่ง ผมไปหาเธอตอนหัวค่ำ ปกติเมื่อเวลาเข้าห้อง ผมก็จะถอดอุปกรณ์ต่างๆ เช่นสร้อยพระ นาฬิกา กุญแจรถ รวมทั้งพวกปืน และกุญแจมือไว้หลังตู้เย็น ซึ่งอยู่ตรงข้ามเตียงนอน พอผมจัดการพวกอุปกรณ์ต่างๆ ออกไปหมดแล้ว ผมก็ขึ้นมานอนเล่นกับแฟน บนเตียงนอนเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ แฟนผมมีอาการผิดปกติ ดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ สักพัก เธอก็สะดุ้ง แล้วชี้ไปที่ตู้เย็น ว่ามีเงาดำๆอยู่หลังตู้เย็น ผมก็มองไปตามที่มือชี้ไป ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร เลยบอกไปว่า น่าจะตาฝาด ไม่เห็นมีอะไรเลย พูดให้เธอไม่กลัว แต่เธอก็มองขึ้นไปบนเพดานบ้าง มองไปหลังตู้เย็นบ้าง แบบกลัวๆ ผมก็เลยลุกขึ้นเดินไปดูที่ตู้เย็น ไปดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร เพื่อความสบายใจ ผมก็หยิบสร้อยพระของผม ซึ่งมีพระอยู่ห้าองค์ จะเอามาไว้ที่บนหัวเตียง ปรากฏว่าแฟนผมตะโกนบอกว่าไม่ต้องเอาพระมานะ ผมก็เริ่มแปลกใจ แต่ก็ไม่คิดอะไร เลยเอาพระไว้หลังตู้เย็นตามเดิม จากนั้นก็เดินกลับไปนอนเล่นบนเตียงอีกครั้ง ซึ่งปกติเราอยู่กับแฟนก็จะหอมแก้มแฟนหยอกล้อกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เวลาเราอยู่ด้วยกัน แต่ครั้งนี้พอผมชันตัวขึ้นมาจะหอมแก้มเธอ เธอจ้องมองผมเขม็งโดยแววตาที่ดุดัน และเธอเอามือมาค้ำคอผมเอาไว้ ไม่ให้ผมโน้มลงไปหาเธอ กึ่งค้ำกึ่งบีบคอ เจอแบบนี้ผมก็ตกใจ เลยบอกไปว่า แนน นี่พี่นะ เธอก็จ้องผมอยู่อย่างนั้น ผมเลยปัดมือเธอออกจากคอของผม รู้สึกว่าบรรยากาศไม่ดีแล้ว ผมเลยเดินไปหยิบพระจะเอาใส่ที่คอเธอ แฟนผมพยายามปัดพระออก บอกว่าเอาออกไป อย่าเอามา อย่าเอามา พอมีจังหวะ ผมก็สวมสร้อยพระที่คอเธอได้ พอสวมสร้อยพระเท่านั้นแหละ เธอร้องกรีดดังลั่นเลย พร้อมเสียงที่ดุว่า เอาพระออกไป ผมก็ไม่เอาออก แต่ดูเหมือนว่าแรงเธอจะมากขึ้น จะดิ้นรนเอาพระออกให้ได้ ไอเราเป็นตำรวจ ถ้าจับคนร้ายได้ ก็ต้องใส่กุญแจมือ เพื่อควบคุมตัว และป้องกันการต่อสู้ขัดขืน พอคราวนี้คิดว่าแฟนเราเจอผีเข้าแน่ๆ จำได้ว่าเคยดูหนังไทย และเคยได้ยินมาว่า ถ้าคนถูกผีเข้าจะมีแรงมากกว่าปกติ จะเอาไม่อยู่ อย่ากระนั้นเลย ก็ใช้ยุทธวิธีตำรวจ จับแฟนนอนคว่ำหน้า แล้วเอามือไขว้หลัง จากนั้นจับใส่กุญแจมือไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เธอก็ดิ้นใหญ่และตะโกนว่า ปล่อยกู ปล่อยกู เอาพระออกไป เอาพระออกไป คราวนี้คิดว่าแฟนโดนผีเข้าแน่ๆ เลยสวดมนต์ทุกบทเลย เริ่มจากนะโมสามจบ ไตรสรณคม ต่อด้วยคาถาชินบัญชร และอีกหลายคาถาเลยที่จำได้ ระหว่างนั้นเราก็ใช้ยุทธวิธีเจรจาต่อรองตามที่ได้เล่าเรียนมา เอาน้ำเย็นเข้าลูบ บอกว่าอย่ามาสิงแฟนผมเลย เธอเป็นคนดี ถ้าทำอะไรล่วงเกินไป ก็ขอโทษด้วย แล้วจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะ ดูเหมือนว่าจะเบาลง จะซอฟลง แต่แววตายังจ้องเขม็งมายังผมอยู่ สักพัก เธอก็พูดเหมือนเดิม ว่าปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ปล่อย เดี๋ยวตาย ขณะสวดมนต์ไปตั้งหลายบท สร้อยพระยังใส่อยู่ที่คอ ยังเป็นขนาดนี้เลย และโห ข่มขู่เจ้าพนักงานเข้าไปอีกผมก็เริ่มยั่วเลยพูดไปว่ากูไม่ปล่อย เดี๋ยวจะเอาไปให้พระรดน้ำมนต์ไล่ผีเท่านั้นแหละดันขัดขืนใหญ่เลยปรากฏว่ามีน้องข้างห้องเป็นสาวสองเป็นนักศึกษามหาลัยแถวนั้นได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเลยมาเคาะห้องพร้อมกับถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่าคะพี่ ผมเลยรีบไปเปิดประตูและให้น้องนักศึกษาช่วยตามรปภให้ด้วยสักครู่ทั้งน้องนักศึกษาและรปภ ก็พากันขึ้นมาที่ห้องผมก็เล่าให้ฟังผมบอกว่าเป็นแบบนี้ต้องพาไปหาพระที่วัดแล้วแหละ แถวนี้มีวัดไหนบ้างที่ใกล้ที่สุดรปภบอกว่าแถวนี้ก็ต้องวัดพระศรีบางเขนใกล้ที่สุดแล้วแต่เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณสี่ทุ่มได้แล้วผมก็เลยตัดสินใจพาแฟนไปที่วัดพระศรีด้วยขอให้น้องนักศึกษาและรปภช่วยนั่งประกบแฟนผมไปด้วยที่เบาะข้างหลังไม่งั้นถ้าไปกันสองคนในรถเดี๋ยวอาจเกิดอุบัติเหตุได้ พอจะเอาแฟนลงมาจากห้องแฟนพยายามขัดขืนไม่ยอมไป และพูดว่ากูไม่ไปเดี๋ยวกูจะเอาให้ตาย ผมก็เริ่มยั่วเพราะสวดมนต์ก็แล้วใส่สร้อยพระก็แล้วพูดดีก็แล้วยังไม่ยอมออกอีกแถมมาขู่อีกครั้งคราวนี้ผมก็เริ่มโต้เถียงกับผีแถมกวนประสาทผีอีกผมตอบไปว่ากูคนดีกูไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย คราวนี้แฟนผมยิ่งหึดหัดใหญ่พอเอาแฟนมาขึ้นรถได้แบบทุลักทุเลโดยผมเป็นคนขับแฟนผมนั่งเบาะหลังโดยใส่กุญแจมือไขว้หลังไว้และน้องนักศึกษาและรปภนั่งประกบข้างซ้ายขวาบรรยากาศเหมือนพาผู้ต้องหาไปยังไงอย่างนั้นเลยพอขับรถออกไปได้ผมก็พยายามมองไปที่กระจกหลังตลอดเพื่อเช็คสถานการณ์ใจก็คิดกลัวกลัวเธอจะเอื้อมมือมาบีบคอหรือกระโดดงับคอผมจากด้านหลังแต่ยังดีที่ใส่กุญแจมือไว้พอมองกระจกหลังเธอก็จ้องผมแบบจะกินเลือดกินเนื้อพร้อมพูดว่า ปล่อยกู ปล่อยกูกูไม่ไป กูไม่ไป เดี๋ยวกูเอาจนตายจะลองกับกูใช่ไหม ผมก็หมดแก๊กละไม่รู้จะทำยังไงดีใจหนึ่งก็กลัวเพราะไม่เคยเจอผีแต่ก็ทำใจดีสู้ผีใจหนึ่งก็เริ่มเครียดแล้วผมเลยถามไปว่าจ้องกูทำไมกูไม่กลัวหรอกไม่รู้จะทำยังไงเล่นจ้องผมอยู่อย่างนั้นตลอดเส้นทางผมเลยแลบลิ้นใส่ผีเลยโห คราวนี้ยิ่งฮึดฮัดใหญ่เลย กลายเป็นผียั่วจัดเลย พอขับรถมาถึงวัดพระศรีช่วงสี่ทุ่มกว่า บรรยากาศในวัดสมัยนั้นมืด และวังเวงมาก และหมาวัดเจ้ากรรม พร้อมใจกันหอน เป็นทอดๆ เหมือนในหนังผีที่เคยดูเลย โชคดีไปเจอพระหนุ่มๆรูปหนึ่ง พระท่านเลยบอกว่า แบบนี้ต้องไปหาหลวงตาสอน ผมจำชื่อหลวงตาได้แม่นเลยครับ แต่กุฏิหลวงตาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถ้าผู้ฟังเคยไปวัดพระศรีบางเขนจะรู้ว่าวัดมีสองฝั่ง ฝั่งที่มีเจดีย์และมีคลองขั้นกลาง กับฝั่งที่มีศาลาสวดพระอภิธรรมศพ รถผมจอดคนละฝั่งกับกุฏิหลวงตา เลยต้องจอดรถแล้วข้ามสะพานไม้ไป ซึ่งประตูระหว่างสะพานปิดแล้ว เลยต้องปีนลัดเลาะไปข้างๆสะพาน มองข้ามไปยังฝั่งที่เราจะไป มันมืดมาก หมาก็หอนกันใหญ่เลย แต่เป็นไงเป็นกัน ต้องไปหาหลวงตาสอนให้ได้ พอข้ามไปได้ ก็ไปเคาะที่กุฏิหลวงตา ตามที่หลวงพี่บอกไว้ ก๊อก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  หลวงตาครับ หลวงตาครับ เคาะประตูอยู่นาน สักพัก หลวงตาก็เปิดประตูออกมา ผมเลยก้มกราบหลวงตา หลวงตาถามผมว่ามีเรื่องอะไรล่ะโยม ถึงมาดึกดื่นขนาดนี้ ผมก็ตอบหลวงตาไปว่า แฟนผมโดนผีเข้าครับ กราบรบกวนหลวงตาช่วยด้วยครับ หลวงตาก็พูดขึ้น แล้วแฟนอยู่ที่ไหนตอนนี้ ผมก็ตอบว่า ผมพามาด้วยครับ อยู่ในรถ แต่จอดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างนั้นโยมไปขับรถอ้อมมา แล้วพามาที่หน้ากุฏิหลวงตา ผมดีใจมากที่หลวงตาเมตตาช่วย เลยรีบกราบลา แล้ววิ่งไปปีนสะพาน แล้วลัดเลาะกลับไปที่รถ เมื่อผมกลับมาที่รถแล้ว จึงได้รีบขับรถอ้อมไปอีกฝั่งของวัด แต่เชื่อไหม เหมือนแฟนผมหรือสิ่งที่สิงอยู่ในร่าง ของแฟนผม รู้เลย จู่ๆกับพูดจาดี น้ำเสียงปกติ บอกผมว่า พี่เคน แนนไม่เป็นอะไรแล้ว กลับกันเถอะ มันดึกมากแล้ว แนนไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆ จู่ๆก็พูดดีเหมือนเป็นปกติเฉยเลย เธอพยายามพูดจาอ้อนวอน ให้ผมพากลับ แต่ผมก็ไม่ใจอ่อน พอขับใกล้จะถึงกุฏิก็ยิ่งพูดจาอ้อนวอน ขอกลับไปให้ได้อย่างเดียวเลย แต่พอถึงหน้ากุฏิแล้ว เลยให้รปภ.และน้องนักศึกษาที่นั่งอยู่เบาะหลัง ช่วยพาแฟนผมลงมา ปรากฏว่าแฟนผมดิ้นใหญ่เลย คราวนี้นำเสียงดุดันเหมือนเดิมแล้ว พร้อมกับพูดว่า กูไม่ลง กูไม่ลง เดี๋ยวกูจะเล่นงาน จะเอาให้ตาย โห ทำไมผีชอบข่มขู่เจ้าพนักงานจัง ผมนี่ของขึ้นเลย เลยลงไปช่วยฉุดกระชากลากถู ลงจากรถ พาไปที่หน้ากุฏิจนได้ ที่หน้ากุฏิหลวงตา จะมีโต๊ะไม้เหมือนโต๊ะรับแขกขนาดค่อนข้างยาว อยู่ตัวหนึ่ง พอแฟนผมเจอหน้าหลวงตา เธอก็บอกหลวงตาว่า เธอไม่เป็นอะไร แฟนคิดมากไปเอง แต่ผมสังเกตว่าแฟนผมพยายามจะหลบตา ไม่กล้ามองหน้าหลวงตา หลวงตาท่านคงทราบทางจิต ว่าแฟนผมต้องมีอะไรมาสิงอยู่แน่ๆ หลวงตาท่านบอกกับผมว่า โยม ไขกุญแจมือออก แล้วช่วยกันนำสีกา นอนหงายบนโต๊ะไม้ตัวนี้ ผมและทีมงานจำเป็น คือน้องนักศึกษาและรปภ.เป็นทีมงานผมไปโดยปริยาย ก็ช่วยกันจับแฟนผม นอนหงายบนโต๊ะ และหลวงตาบอกว่าให้จับแขนให้แน่นๆ และให้ผมจับมือแฟนผมให้แบมือ จากนั้นหลวงตาก็เดินกลับเข้าไปที่กุฏิสักครู่ท่านก็ออกมาพร้อมกับก้อนหินขนาดเล็กกว่าฝ่ามือเล็กน้อย ดูแล้วคล้ายศิวลึงที่เป็นหิน พอหลวงตาเดินมาที่แฟนผม ท่านก็ได้สวดมนต์แล้วก็นำแท่นหินนั้นจี้กดลงบนฝ่ามือแฟนผม พร้อมบริกรรมคาถา ปรากฏว่าแฟนผมร้องกรีดดังลั่นเลย พร้อมกับตะคอกออกมาว่า ปล่อยกู ปล่อยกู หลวงตาก็บริกรรมคาถาไปสักพัก แฟนผมก็พูดออกมาว่า กลัวแล้วจ้า ยอมแล้วจ้า พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็ยิ้มในใจแล้ว ว่าคราวนี้สำเร็จแน่ๆ ผมสังเกตว่าแฟนผมซอฟลง พูดจาอ่อนลง ไม่ดิ้นไม่ขัดขืนแล้ว จากนั้นหลวงตาก็ถามว่า มาจากไหน ทำไมเจ้าถึงมาสิงอยู่ในโยมผู้หญิงคนนี้ แฟนผมซึ่งนอนอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับหลับตาพูดตอบออกมาว่า มันลบหลู่หลวงปู่ มันลบหลู่หลวงปู่ มันไม่เคารพหลวงปู่ ผมนี่อึ้งเลย หลวงตาถามผมว่า โยมพาแฟนไปวัดที่ไหนมาบ้างไหม มีการกระทำอะไรที่ไปลบหลู่พระสงฆ์องค์เจ้าบ้างไหม ผมก็ตอบหลวงตาไปว่า แฟนผมเป็นคนเรียบร้อย นิสัยดี ไม่กล้าทำอะไรอย่างนั้นหรอกครับ หลวงตาบอกว่าลองคิดดูดีๆ มีการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจบ้างไหม ช่วงที่ผ่านมา ผมนั่งนึกสักครู่ ก็นึกขึ้นได้ ว่าปกติวันหยุด ผมชอบพาแฟนไปทำบุญตามวัด ไปไหว้พระกัน มีอาทิตย์ที่แล้วก่อนเกิดเหตุการณ์ ผมพาแฟนไปอยุธยา แถวอำเภออุทัยซึ่งมีอดีตพระเกจิชื่อดังอยู่ถ้าบอกชื่อหลวงปู่รับรองร้องอ๋อกันทั้งประเทศแต่ระหว่างทางก่อนเข้าวัดผมกับแฟนมีปากเสียงกันทะเลาะกันพอถึงที่วัดผมบอกให้แฟนลงมาไหว้พระกันแฟนผมบอกว่าไม่ลงไม่ลงไม่ไหว้ไม่ไหว้จะรออยู่ในรถ ผมก็ตอบว่าก็ตามใจมาถึงแล้วไม่ลงก็แล้วแต่ ปกติแฟนผมชอบไหว้พระอยู่แล้วแต่เพราะเรากำลังทะเลาะกันผู้หญิงเลยโมโหและงอนเลยไม่ยอมลงผมก็เลยลงไปไหว้พระคนเดียวพอผมจำได้จึงได้บอกหลวงตาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลวงตาถามสิ่งที่อยู่ในร่างของแฟนผมว่าใช่หรือเปล่า สิ่งนั้นตอบกลับมาว่ามันลบหลู่หลวงปู่มันไม่เคารพหลวงปู่หลวงตาถามไปอีกว่าแล้วเจ้าอยู่ที่วัดใช่ไหมหมายถึงเป็นดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีที่อยู่ในวัดใช่ไหม แฟนผมตอบกลับมาว่าใช่อยู่ที่ต้นมะขามต้นใหญ่ข้างๆกุฏิของหลวงปู่ ผมก็เลยพยายามนึกว่าวัดที่ผมไปมีต้นมะขามด้วยเหรอ เพราะเราไม่ทันได้สังเกตหรือสนใจต้นไม้ในวัด หลวงตาเลยพูดกับสิ่งที่อยู่ในร่างของแฟนผมว่าจะให้ผมและแฟนเดินทางไปที่วัดนั้นแล้วไปกราบขอขมาหลวงปู่แล้วจะให้โยมทำบุญอุทิศส่วนกุศลและทำสังฆทานอุทิศบุญไปให้นะ ปรากฏว่าแฟนผมขณะที่พูดคุยอยู่ก็หลับตาตลอดเวลาพร้อมกับพยักหน้าตอบรับเบาๆสักพักแฟนผมก็นอนนิ่งไปสักครู่หลังจากนั้นแฟนผมลืมตาขึ้นมาแล้วทำหน้างงๆและถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมาที่วัดกันทำไม ปรากฏว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยจากนั้นหลวงตาก็สวดมนต์ให้กับผมกับแฟนอีกชุดใหญ่ พอเสร็จพิธีหลวงตาก็บอกกับผมว่าให้โยมรีบพาแฟนกลับไปที่วัดที่อยุธยาแล้วไปทำอย่างที่อาตมาบอกให้เรียบร้อยนะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมบอกหลวงตาว่าจะไปพรุ่งนี้เลยครับ จากนั้นผมและแฟนได้กราบลาหลวงตาผมดีใจมากที่เรื่องร้ายๆนี้จะผ่านพ้นไปสักทีผมพร้อมทีมงานจำเป็นและแฟนก็เดินทางกลับมาที่พักแล้วก็ขอบคุณทั้งน้องนักศึกษาและพี่รปภ.ที่ช่วยมาตลอดใจก็อยากให้ถึงเช้าเร็วๆจะได้รีบเดินทางไปอยุธยาก็เป็นอันว่าคืนฮฤโหดอันแสนยาวนานนั้นก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากผ่านคืนอันแสนหฤโหดสยองขวัญมาได้ซึ่งไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองตลอดทั้งคืนแทบนอนไม่หลับเลยพอเข้าวันใหม่รุ่งเช้าผมรีบลางานแล้วพาแฟนเดินทางไปที่วัดอยุธยาทันทีเมื่อไปถึงวัดสิ่งแรกที่ผมทำคือมองหาต้นมะขามใหญ่ข้างๆวัดว่ามีจริงหรือไม่แล้วอยู่ตรงไหน ปรากฏว่ามีจริงๆข้างๆกุฏิของหลวงพ่อนั่นเองตรงลานจอดรถเลยขนลุกเลยครับเพราะเวลามาไหว้พระเราก็ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจว่ามีต้นไม้อะไรอยู่ตรงไหนแต่ตรงกับดวงวิญญาณบอกเป๊ะเลย จากนั้นผมกับแฟนก็เดินเข้าไปกราบรูปเหมือนหลวงปู่และหลวงปู่ทวดภายในศาลาและพบกับหลวงตาอีกองค์ท่านก็สอบถามผมก็เล่ารายละเอียดให้ท่านฟังท่านก็ให้ผมและแฟนไปกราบขอขมาหลวงปู่ จากนั้นให้ถวายสังฆทานและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้ดวงวิญญาณดวงนั้นและที่อยู่ในวัดผมก็ทำตามพอพระสวดบทกรวดน้ำเสร็จยะถา จนเสร็จและให้พรจนเสร็จเรียบร้อยผมก็นำน้ำที่กรวดน้ำไปลดที่โคนต้นมะขามต้นนั้นและกล่าวขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แฟนผมสำนึกผิดจึงได้มากราบขอขมาหลวงปู่ขอให้อโหสิกรรมกันไม่เอาเรื่องเอาราวกันเหมือนตอนไก่เกลี่ยคู่กรณีให้ยอมความแยกย้ายกันหลบหนีเอ้ยแยกย้ายไม่เอาเรื่องกันเลยครับ พอทำทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วก็สบายใจขึ้นมากเหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วก็ขับรถออกมาจากวัดมุ่งหน้าไปทำบุญไหว้พระต่อที่วัดในตัวเมืองอยุธยาระหว่างที่ขับรถไป ผมกับแฟนก็คุยเล่นกันแบบสบายใจ สักพักแฟนผมก็เอาตลับแป้งและที่เขียนคิ้วออกมาแต่งหน้าตัวเองเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปที่จะไปที่ไหนต้องโบ๊ะหน้าให้สวยไว้ก่อน ผมก็พูดชมแฟนผมขึ้นมาว่าสวยแล้วจ้าแต่แฟนผมตอบกลับมาทำให้ผมขนลุกขึ้นมาทันทีเธอตอบกลับมาว่าใช่ ร่างนี้มันสวย ผมได้ฟังถึงกับขนลุกพรึบทั้งตัว โอ้ยคนปกติที่ไหนจะตอบแบบนี้ ตอนนั้นผมก็ยั่วแล้วและเริ่มมีน้ำโหเลยพูดกลับไปว่าตกลงยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่ยอมออกไปใช่ไหม มาขอขมาหลวงปู่แล้วทำบุญก็ทำให้แล้วตกลงยังไม่ออกใช่ไหม จากนั้นแฟนผมก็ตอบกลับมาและทำสีหน้าตกใจว่าอะไรคะพี่เคนเป็นอะไรคะแนนงงค่ะ เหมือนเธอจำไม่ได้ว่าเธอพูดอะไรออกมาผมยิ่งมั่นใจ ว่าหลอกกันนี่หว่าไม่ยอมออกจากแฟนเราผมนับถือหลวงปู่ชื้นวัดยานเสนอยุธยาตอนนั้นท่านยังอยู่แต่ท่านชรามากแล้วเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งของอยุธยาที่กราบไหว้ได้สนิทใจ พอไปถึงวัดหลวงปู่ท่านจำวัดอยู่และเจ้าอาวาสก็ไปกิจนิมนต์นอกวัดผมกับแฟนเลยกราบพระในหอพระจากนั้นได้ขับรถกลับมากรุงเทพแผนหนึ่งไม่สำเร็จไอเราเป็นตำรวจก็ต้องมีแผนสองแผนฉุกเฉินไว้รับมือกับสถานการณ์แต่อย่างไรเสียกลับบ้านไปคอยคิดหาวิธีแก้ไขดีกว่าเริ่มเพลียๆแล้วผมก็เลยขับรถกลับมาถึงบ้านก็ประมาณทุ่มกว่าได้แล้วกะว่าคืนนี้ให้แฟนนอนที่บ้านด้วยกันพอมาถึงบ้านลงจากรถก็เจอพี่ชายคนโตพอดีพี่ชายคนโตกับผมมีนิสัยเหมือนกันอย่างหนึ่งคือชอบเล่นพระภาษาสุภาพเรียกว่าสะสมพระเครื่องดังนั้นพี่ชายผมจะห้อยพระหลายองค์และมีแต่พระดีๆพอผมเจอพี่ชายก็เล่าให้พี่ฟังว่าแฟนผมถูกผีเข้าพี่ชายเลยบอกว่างั้นเอาสร้อยพระไปคล้องสวมให้แนนเลยพี่ชายผมก็ถอดสร้อยพระแล้วส่งให้ผมแนนซึ่งยืนอยู่ข้างๆผมแต่ไม่ได้ยินที่ผมคุยกับพี่ชายพูดง่ายๆว่าจังหวะที่ผีเผลอผมก็เลยเล่นตอนเผลอรีบเอาสร้อยพระที่มีพระเก้าองค์สวมคอเธอทันที ปรากฏว่าแนนสะดุ้งและกรีดร้องกรีดลั่นบ้านเลยแล้วก็ล้มลงไปกับพื้นสลบไปทันทีผมก็คิดในใจว่าโห แสดงว่าพระของพี่ชายเราไม่ธรรมดานี่หว่าไม่ใช่พระเก๊และมีของดีด้วยเดี๋ยวค่อยขอแบ่งไว้ใช้ จากนั้นผมรีบอุ้มแนนเข้าไปในห้องรับแขกที่บ้านที่ชั้นล่างที่ห้องรับแขกจะแต่งสไตล์ห้องคาราโอเกะห้องค่อนข้างใหญ่สั่งทำโซฟารูปตัวยูขนาดใหญ่ไว้นั่งเล่นผมก็เอาแฟนวางบนโซฟาจะให้นอนห้องนอนผมก็คงดูไม่ดีเดี๋ยวพ่อแม่ผมจะอาละวาดแทนเพราะยังไม่แต่งงานกันเป็นแค่แฟนกันคราวนี้ผมคิดในใจว่าผีก็ผีเถอะมาในถิ่นเราเดี๋ยวเจอกันเพราะบ้านผมค่อนข้างใหญ่ที่ชั้นสองมีห้องพระอย่างใหญ่มีพระพุทธรูปพระบูชาเพียบน้องๆวัดเลยผมก็เลยนิมนต์หลวงพ่อหลวงปู่พระพุทธรูปทั้งผ้ายันมีอะไรเอาลงมาให้หมด ผมเอาพระวางรอบตัวแฟนผมที่กำลังนอนหลับอยู่เหมือนวางค่ายกลเลยคิดในใจว่าผีก็ผีเถอะเจอพระเยอะขนาดนี้ไม่ยอมแพ้ก็ให้มันรู้ไป ลองนึกภาพตามนะครับโซฟารูปตัวอยู่แฟนผมนอนฝั่งหนึ่งไอ้เราก็ตำรวจต้องมียุทธวิธีไม่ใช่เฉพาะคนร้ายต้องมียุทธวิธีรับมือกับผีด้วยผมจึงนอนอีกฝั่งตรงข้ามกับแฟนจะได้มองเห็นแฟนได้ง่ายๆและอีกอย่างเกิดผีในร่างแฟนผมจะลุกขึ้นมาบีบคอเราคงไม่ง่ายแล้วล่ะเราต้องเห็นก่อนแน่ๆจะใช้ยุทธวิธีตำรวจจับผีล็อกเหมือนครั้งที่แล้วหรือยุทธวิธีชาวบ้านคือวิ่งหนีผีค่อยว่ากันเรียกง่ายๆว่าเพเซฟเข็ดแล้วล่ะเคยโดนมาแล้วผมก็หลับหลับตื่นตื่นด้วยความเพลียเหมือนที่เคยได้ยินมาเลยตีหนึ่งลมพัดตีสองหมาหอนตีสามผีออกพอประมาณตีสามเท่านั้นแหละแฟนผมจากที่นอนหงายหลับตาอยู่จู่ๆก็ลืมตาขึ้นมาแบบเขม็งมองไปที่เพดานแล้วค่อยๆเอี้ยวคอมามองหน้าผมที่นอนอยู่ฝั่งตรงข้ามในใจก็คิดว่าเอาแล้วเอาอีกแล้วเล่นกูแน่ๆจากนั้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นแฟนผมค่อยๆถอดสร้อยพระออกจากคอค่อยๆดันพระพุทธรูปออกจากด้านศีรษะค่อยๆเอามือดันพระอีกเพียบที่วางล้อมรอบตัวเธอออกห่างๆจากตัวค่อยๆเอาผ้ายันที่วางใต้หมอนออกเหมือนในหนังฉากที่สัตว์ประหลาดหรือผีร้ายค่อยๆคืบคลานเข้ามาแล้วต้อนเราจนมุมยังไงอย่างนั้นเฮ้ยอะไรฟะตามทฤษฎีแล้วที่ดูหนังผีมาเนี่ยผีมันต้องกลัวพระต้องไม่กล้าจับพระสิ แล้วทำไมผีที่สิงแฟนผมถึงกล้าจับพระแถมค่อยๆถอดสร้อยพระออกจากคอเหมือนจะเย้ยหยันผมว่ากูไม่กลัวผมเริ่มสับสนกับทฤษฎีหนังผีและเรื่องผีๆที่เคยได้ยินมาแล้วฟังมาถึงตรงนี้อย่าคิดว่าผมเพ้อเจ้อหรือแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเองนะครับสิ่งที่ผมเจอตรงหน้ามันคือเรื่องจริง ตอนนั้นผมเริ่มเครียดและกลัวมากๆอะไรวะฉีกทุกกฎทฤษฎีเลยจากการที่เราเจอเรื่องช็อกและเครียดติดๆกันและยุทธวิธีปราบผีก็ไม่ได้ผลเธอหันมาจ้องผมแบบจะกินเลือดกินเนื้อแฟนผมเธอผมยาวตาโต สวยแบบสไตล์หญิงไทยในวรรณคดีแต่ตอนนี้ตาเธอดุมากจ้องมาที่ผมตอนนี้ผมหมดมุกแล้วขนาดพระขนลงมาทั้งบ้านยังเอาไม่อยู่ไม่กลัวไม่ว่าแถมเอามือจับออกเฉยเลยนี่มันผีเวอร์ชั่นไหนวะเนี่ยผมเครียดมากๆคราวนี้ผมเริ่มมีน้ำตาไหลแล้วร้องไห้ออกมาน้ำตามันไหลออกมาเองผมเริ่มเปิดการเจรจาต่อรองกับผีแล้ว แนนเธอเป็นคนดีมีพ่อมีแม่ที่ต้องเลี้ยงดูได้โปรดเถอะปล่อยเธอไปเถอะถ้าทำอะไรผิดพลาดไปหรือลบหลู่ไปขอกราบขอโทษพี่ผีด้วยแล้วกันตอนนี้เริ่มให้เกียรติและอ่อนน้อมกับผีแล้วผมขอโทษอีกคนด้วยได้โปรดปล่อยแนนไปเถอะแล้วผมจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้นะ แล้วผมก็สะอื้นร้องไห้ใหญ่เลยเริ่มเครียดแล้วแต่ปาฏิหาริย์ก็มีจริงสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าผีใจอ่อนที่เจอตำรวจอ้อนหรือคำอ้อนวอนของผมได้ผลเธอจากสายตาที่ดุดันก็ค่อยๆลดความดุในแววตาลงแล้วค่อยๆหลับตาแล้วเอียงศีรษะกลับไป และพยักหน้าเบาๆเหมือนกับจะบอกว่า ก็ได้ โอเค แล้วก็นิ่งหลับไป ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากสมาชิกหมายเลข สี่ศูนย์สี่ แปดสองห้าห้า ด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุกในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่า แปลกหน้า